ลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนะครับใน LINE เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับมันมีอีเวนต์ใหม่เข้ามาเนาะซึ่ง GM spoil มาแล้วมันเป็นอีเวนต์ของจี้นะครับนั่นคือจี้ที่มีชื่อว่า โดรนก๊อปปี้ซูเปอร์ไดเมนชั่นนะครับความสามารถก็คือเมื่อฝั่งตรงข้ามดับแลนด์มาร์กเราจะสร้างแลนด์มาร์กตามเนาะเมื่อไม่แสดงผลเติบโต 5%แล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์กหรือก่อสร้างนะมีโอกาส 50%ที่จะย้ายไปยัง พื้นที่หัวมุมนะครับหรือพื้นที่พิเศษ บอกเลยว่าจี้นี้ควรหาไว้ไม่ต้องรอเวอร์ชัน dark ก็ได้นะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เขาให้มาแบบจุกๆอยู่แล้วเนาะ ส่วนวิธีการตามหานั้นก็ตามหาได้แบบ ง่ายมั้งนะครับ <laughs> ง่ายมั้งนะครับ ด้วยการนะครับ อยู่ไหนแล้วเนี่ย ด้วยการรวบรวมนะครับ สิ่งที่เรียกว่า อะไร พลังของโดรนก๊อปปี้เนาะ5ชิ้นนะครับโดยพลังของโดรนก๊อปปี้นั้นหาได้จากการรวบรวมนะครับ ปีกหักของโดรนก๊อปปี้เนาะ5ชิ้นมาแลกเป็น A 1ชิ้น A เอ้ยไม่ใช่เป็น <laughs> และเอา A 5ชิ้นมาแลกเป็น A บวก1ชิ้น A บวก5ชิ้นแลก S ได้1ชิ้นนะครับ ก็มันดูเหมือนเยอะนะ แต่อีเวนต์นี้มันเคย ประมาณนี้มันเคยมาแล้ว รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ปิดยากเท่าไหร่นะครับสำหรับอีเวนต์นี้ เพราะว่าในกล่องที่สุ่มไปมันมีโอกาสที่จะแบบว่า ได้ไอ้นี่ด้วย ได้ A บวกด้วยอะเนาะ โดยวิธีการสุ่มนะครับ เราจะไม่ได้สุ่มจากแพ็คธรรมดาตรงนี้นะครับเราจะต้องมาสุ่มจากแพ็ค พิเศษนะครับ แพ็คเข้าไปที่คำว่าแพ็กเกจนะครับ แล้วก็ให้เลือกหาคำว่าอีเวนต์จี้เครื่องรางเนาะ จะมีอยู่ด้วยกัน 200 เพชรกับ 900 เพชรเนาะ แนะนำว่าให้ซื้อ 900 เพชรไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ามัน ถูกลงต้อง 100แล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ เราก็มาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ กดไปเลย 900 เพชรแรกนะครับ ปาบ ซื้อแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็คือเรายังจะไม่เจอเขานะครับ เราจะต้องไปเปิด ในกล่องจดหมายเนาะ เดี๋ยวเราลองซื้อสัก 3,000 ดูก่อนเนาะ ดูซิว่า จะได้อะไรเท่าไหร่บ้าง 5 5 25 คูณ 3 ได้เท่าไหร่ 25 คูณ 3 ก็ 70 กว่า 70 กว่าชิ้น มันก็ต้องน่าจะออกแล้วแหละมั้ง 3,000 อ่ะไม่รู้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  เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าจะ ออกกี่ชิ้นเนาะ มาแหละ ไปเลย กล่องแรก ปาบA มานะครับ เนี่ย rate มันเยอะเห็นไหม แล้วมันมีโอกาสที่จะออก A บวกหรือออก S ด้วยนะทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะ เห็นไหม A บวกออกด้วย เพราะฉะนั้นมันแบบว่า ถามว่ามันเป็นอีเวนท์ที่ปิดยากไหม มันก็ ไม่ยากมั้ง <laughs> ไม่ยากมั้งนะครับ เห็นไหมครับ เปิดแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวมันก็ได้มาเนาะ 15 ชิ้นสิ ใช่ไหม 15 ชิ้น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย A บวกมา2ชิ้นเลยทุกคน ปรับA บวกมา1ชิ้นนะครับ มี S ไหม ขอ S สักชิ้นหนึ่งได้ไหมอ่ะ โอ้ มาเยอะจัง ปุ๊บ โอ้ A บวกนะ มี S ด้วยแต่ว่าไม่ใช่จี้ที่เราต้องการเนาะA บวกมาอีกแล้วนะครับ โอเค วัตถุดิบเพียบ ปุ๊บ โอเค เปิดไป อุ้ย มี S โอ้โห เมื่อกี้เกลือนะครับ เกลือ A บวกมานะครับ A บวกมาเนาะ เหลือ2กล่องสุดท้ายนะครับ ลองเปิดดูซิ แล้วเดี๋ยวเราลองไปแลกดูนะครับ เผื่อปิดเลย แต่คงยังไม่ปิดหรอก โอเค ลองไปแลกดูนะครับ ดูซิจะได้อะไรบ้าง ปึ๊บ โอ้ ได้มา โอ้ A บวกมา5ชิ้น แต่ใช้เท่าไหร่ 5 5 25 ใช่ไหม อ่ะ แลกอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราก็รู้เองแหละว่าได้เท่าไหร่ เอ้ย อย่าบูลลี่เรา เราตกคณิตศาสตร์ เราตกคณิต เพราะฉะนั้นอย่าบูลลี่เรา อย่าบูลลี่เรานะ โอเค 5 ชิ้น 15 15 ได้3ชิ้นละ โอเค ตอนนี้ขาด S อีก 3 ชิ้นใช่ไหม เอ้ย ขาด S อีก 2 ชิ้น เพราะมันใช้อย่างละ 5 5 1 5 5 3 15 5 4 20 25 ชิ้น ขาด A บวกอีก 18 19 20 21 2 23 24 25 8 ชิ้น ซื้ออีกสัก 3,000 น่าจะปิด เดานะ อีกสัก 3,000 น่าจะปิดแหละ 1 2 และ 3 น่าจะปิดแหละ 6,000 ถ้าปิด 6,000 ก็ถือว่าดวงดี เพราะว่าถ้าปิดมากกว่า 8,000 ก็แสดงว่าคุณนั้นดวงไม่ดีนะครับ เป็นอีเวนท์ที่เสียเพชรนะ แต่แบบเป็นอีเวนท์ที่แบบรู้สึกง่ายอ่ะ มันไม่น่ารำคาญเหมือนอีเวนต์แบบ อีเวนท์ จี้แบบอื่นอ่ะ ชอบอีเวนต์แบบนี้มากกว่า เมื่อกี้ A บวกมา1นะครับ เป็น 18 แล้วเนาะ ขาดอีกเท่าไหร่ 19 20 21 22 23 24 25 ขาดอีกประมาณ 7 ชิ้น เอ๊ะ เมื่อกี้พูด 7 หรือ 8 นะตอนแรก ช่างมันเถอะ ปรับ โอ้โห อันนี้เกลือนะครับ กล่องเมื่อกี้คือเกลือมาก ปรับ A บวกมาอีกครับ แล้วนะครับ 19 แล้วเนาะ ขอ A บวกสัก 20 ชิ้นได้ไหม ขาดอีกเท่าไหร่ ปรับ โอ้โห อันนี้ก็คือเกลือนะครับ A บวก ว้าว เราว่าน่าจะปิดแล้วแหละ ปิดแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ A บวกมาเยอะมาก A บวกมา ปรับ เอา เกินจำนวนหรอ ย้ายที่เก็บ โอ้ ต้องขายก่อนนะทุกคน เอาไปเลย ขาย A ไปสัก100 ชิ้น น่าจะได้ ขออนุญาตเปิดนะครับ ถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามันน่าจะได้ปิดได้แล้วแหละ แต่ว่าขออนุญาตเปิดเพราะว่ามันสุ่มมาแล้ว เนาะ มันสุ่มมาแล้วเท่ากับเราก็ต้องเปิด เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียดายของ ปรับ โอเค ปรับ โอเค ปิดแล้วแหละ เพราะว่า A บวกน่าจะมาเยอะแล้วนี่ A บวกมาตั้ง23อันแล้วเห็นไหม เอ้า ใครส่งข้อความปิดก่อนนะครับ 24 และสุดท้าย 25 โอเค แลกมาเลย 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น 4 ชิ้น และสุดท้าย 5 ชิ้นนะครับปึ๊บโอเค ถ้าใครอยากได้อะไรกัน debuff ก็หมัดเพชรก็ได้เนาะ ใครเล่นเจวอลก็ค้อนราชาที่อยู่ในประเทศนะครับ โดน Copy Guardian ก็ดีนะ การสาย weak แต่ว่าเราจะแลกชิ้นใหม่ล่าสุด เพราะเราชิ้นอื่นเรามีหมดแล้วนะครับ แลกมาเลยปั๊ม วู้ได้ทำลายการ์ด 40% ปิดแล้วไม่มีแสงเกียรติยงแสงเกียรติยศให้หรอ ไม่มีแสงเกียรติยงเกียรติยศให้เลย ปิดแล้ว ก็ เหงาเหงาดีนะครับ ก็สำหรับ <laughs> อีเวนต์เดี๋ยวก่อน ก่อนจะปิดคลิปไปอัปเกรดก่อน อัปเกรด ใส่ไปเลย A บวก ใส่ไปเลย 5 ชิ้น S 1 2เรียบร้อยนะครับ อัพเต็มแล้วเนาะ ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโดน Copy Dimension นะครับ ส่วนตัวเราอะเราปิดไปประมาณ 6,000 เพชรเนาะก็ถือว่าอยู่ใน rate ที่รับได้นะครับ เพื่อนๆปิดกันเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจุ๊บๆ love ๆจ้า
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะปลาทอง มึงรู้จักไหมคำว่าเชิด